สวัสดีครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้กับช่องสมาคม ชาแนล มาโดยตลอด พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล วันนี้คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็นำเหรียญที่มีความผิดปกติ หรือว่าเหรียญแปลก มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเช่นเคย เหรียญสองเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญห้าบาท เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก ของรัชกาลที่เก้า นะครับจำนวนการผลิตก็เช่นเคยช่องสมาคม ชาแนล นะครับไม่มีข้อมูลนะครับแต่ความแปลกก็พอบรรยายได้ เพื่อเป็นการให้ข้อมูลกับ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชม สองเหรียญนี้มีเหรียญหนึ่ง ที่มีความผิดปกติ เป็นเหรียญแปลก สองเหรียญนี้เป็นปีพศเดียวกันนะครับ จะให้เพื่อนๆรับชมข้อมูล ก่อนที่จะไปรับชมข้อมูลก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคม ชาแนล อีกเหมือนเช่นเคย ก็มาพบกับข้อมูลเหรียญนะครับ เหรียญนี้แบบหนา ตามที่แนะนำพระเศียรเล็ก รุ่นเก่า ตามที่แนะนำไปข้างต้น ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับมาดูด้านหน้านะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญธรรมดาทั่วไป เป็นเหรียญปกตินะครับ ไม่มีจุดที่มีความแปลก ไม่มีการผลิตผิดพลาดนะครับ ด้านขอบฟันเฟืองก็ปกตินะครับ ปกตินะครับ ขอบฟันเฟือง ด้านด้านก้อย ก็ปกติ รูปวัด ประเทศไทย พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่ห้าบาทก็ปกตินะครับ แบบหนานะครับ ต่อมานะครับก็เหรียญที่สอง เหรียญที่สองนี่ไม่ไม่ปกติแน่นอน นะครับ ไม่ปกติแน่นอน ผิดปกติ ก็คือ ดูรอบขอบ สังเกตนะเพื่อนๆรอบขอบ ตัวหนังสือก็ไม่ได้เห็นทั้งหมด คำว่ารัชกาลที่เก้า นะครับ คำว่าภูมิพลอดุลยเดชก็ไม่ได้เห็นทั้งหมด ขอบตั้ง ก็บาง บางขอบก็ยังเห็นเหลี่ยมบางขอบก็ไม่เห็นเหลี่ยม ขอบตั้ง โดนเจียไหม ก็ดูเอาเองนะครับลักษณะโดนเจียเป็นอย่างนี้หรือไม่ นะครับ ผมก็ ไม่อาจจะบรรยาย ให้ เพื่อนๆได้ วิเคราะห์เอาเอง นะครับว่าเป็นลักษณะโดนเจียไหม นะครับนี่คือด้านหน้า ด้านหน้า ความ ผิดปกติ นะครับ เหรียญนี้ ตรงขอบ เหรียญแรกตรงขอบเสื้อ ด้านล่าง จะ ปกติธรรมดาแต่เหรียญนี้ ตรงขอบเสื้อ เหมือนปั๊มไม่ติด นะครับ นี่คือด้านหน้า ต่อไปด้านหลังด้านก้อย นะครับ เหรียญปกติ ก็จะเต็มทุกรูปแบบ ขอบก็เต็ม ตัวหนังสือตัวเลขก็เต็ม เหรียญแปลกเหรียญที่สอง ขอบ ขอบตั้งนะครับไม่เต็ม นะครับ เป็นแบบไหนอย่างไรโดนเจียหรือโดนหมุนหรือไม่ ก็สังเกตเอาเอง นะครับ รอบพื้นเหรียญ นะครับ รอบพื้นเหรียญก็เหมือนปั๊มไม่ติด ตัวหนังสือคำว่าประเทศไทย ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับก็เหมือนปั๊มไม่ติดชิ้นห้าบาทก็เหมือนปั๊มไม่ติด นะครับ ยิ่งกว่านั้น ความแปลกยิ่งกว่านั้นนะครับ ก็คือ ด้านขอบ นะครับ ด้านขอบ ขอบจะต่างกันนะครับ ขอบสีทองแดง ขอบสีเงินนะครับ เหรียญแปลกนี่จะเป็นขอบสีเงิน มีฟันเฟืองด้วยไม่ใช่โล้นนะครับ แล้วก็บางกว่า บางกว่าเหรียญธรรมดานะครับ นี่คือเหรียญแปลก เคยทำคลิปไปหลายครั้ง แต่มี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาว่า เหรียญโดนตะไบ เหรียญโดนเจียนะครับ ต่างๆนานา เพื่อนๆไม่มีไม่รู้หรอกนะครับ ถ้ามีก็ถ่ายรูปส่งมาให้ทางช่องสมาคม ชาแนล ดูหน่อย มันจะเหมือนกันกับเหรียญที่ทางช่องสมาคม ชาแนล มีไหม ขอบสีเงินมีฟันเฟือง แล้วก็บางนะครับ เหรียญนี้ช่องสมาคม ชาแนล สันนิษฐานว่าจะเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับ ที่ผลิตขึ้นมาแล้ว ไม่อนุมัติให้ผลิตต่อ ไม่มีการอนุมัติให้ผลิตมาหมุนเวียน ก็เลยต้องมาผลิตเหรียญนี้ให้มีการหมุนเวียน เหรียญนี้ก็ไม่ทราบจำนวนผลิต เหรียญนี้ก็พอมีข้อมูลจำนวนการผลิต แต่ช่องสมาคม ชาแนล เราไม่นำข้อมูลการผลิตของเหรียญที่สามารถมองเห็นได้ทั่วไปในชีวิตประจำวันนะครับ ครับนี่ก็คือแบบอีกแบบหนึ่งนะครับ อีกบล็อกหนึ่งของเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ จะเรียกว่าบล็อกธรรมดาและบล็อกตัวอย่างก็เรียกได้นะครับ บล็อกนี้มีจำนวนผลิตเป็นจำนวนมาก แต่บล็อกนี้เป็นจำนวนการผลิตเท่าไหร่ ก็ไม่มีข้อมูล แต่มีอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมากับ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ ส่งรูปมาให้ดู เหมือนกันเป๊ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านวัด ด้านก้อย เหมือนกัน ด้านขอบก็เหมือนกัน ด้านพระบรมรูปก็เหมือนกันนะครับ เอฟ ซี ท่านนั้นก็บอกว่าจะเก็บไว้จนถึงวันตาย ไม่ขาย กี่แสนก็ไม่ขายนะครับ ก็มีน้ำใจชอบในตัวของเหรียญ เหรียญ มีใจชอบในตัวของเหรียญ เหรียญนั้น เหรียญรุ่นนี้เหลือเกิน สำหรับ เอฟ ซี ท่านนั้นก็ชมเชยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากข้อมูลเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสาม ที่เป็น เหรียญที่ ผลิตน้อยหายาก นะครับ ใครพบเจอก็ เก็บ ผมว่าอาจจะไม่มีใครพบเจอ นะครับเนื่องจากว่าเหรียญนี้ มันไม่ไม่ใช่ผลิตขึ้นแบบ ใหม่ๆ นะครับผลิตขึ้นตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับอาจจะมีส่วนน้อย นะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ